คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็สวัสดีครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามนะครับผม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ มาดูใบแรกนะครับผม ดับขาดบนนะครับผมของอาจารย์ยาทิพย์นะครับ งวดที่แล้วนะครับผมให้ดับศูนย์นะครับ หวยออกศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ ดับไม่ผ่านนะครับผม งวดนี้ให้ดับศูนย์นะครับผม ดับขาดบนศูนย์นะครับ มาดูอีกใบนะครับผม ดับขาดล่างนะครับของอาจารย์สายธารน้ำใสนะครับผม งวดที่แล้วให้ดับขาดล่างเจ็ดนะครับ ผ่านนะครับผมหวยออกสามแปดนะครับ งวดนี้ให้ดับขาดล่างห้านะครับ ดับขาดล่างห้านะครับ งวดนี้ มาดูอีกใบครับผมของราชาดับนะครับผม งวดที่แล้วนะครับ ดับบนไม่ผ่านนะครับผม หวยออกศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ ดับบนห้าหนึ่งไม่ผ่านนะครับ ดับล่างผ่านนะครับ มาดูงวดนี้นะครับผม ราชาดับให้ดับบนนะครับ ห้าหนึ่งนะครับผม สามศูนย์นะครับ เจ็ดสองนะครับ หนึ่งเก้านะครับ เก้าแปดนะครับ เก้าสามนะครับ เจ็ดเจ็ดนะครับ หนึ่งสี่นะครับ ห้าหก แล้วก็สามห้านะครับ ดับบนนะครับ มาดูดับสองตัวล่างนะครับผม วันนี้ให้ดับสามแปดนะครับ หนึ่งหกนะครับ เก้าสามนะครับ ห้าสองนะครับ เจ็ดศูนย์นะครับ เก้าแปดนะครับ ห้าเจ็ดนะครับ หนึ่งหนึ่งนะครับ สามสี่นะครับ แล้วก็เจ็ดห้านะครับ งวดนี้ดับขาดล่างนะครับ ดับสองตัวล่างนะครับ มาดูอีกใบนะครับผม ดับล่างนะครับ ดับสองตัวล่างนะครับของ แอดปกเขียวนะครับ สั่งสั่งดับล่างนะครับ งวดนี้ให้ดับสองตัวล่างมานะครับผม หนึ่งหนึ่งนะครับ หนึ่งสองนะครับ หนึ่งสามนะครับ หนึ่งสี่นะครับ หนึ่งห้านะครับ หนึ่งหกนะครับ สองหนึ่งนะครับ สองสองนะครับ สองสามนะครับ สองสี่นะครับ สองห้านะครับ สองหกนะครับ สามหนึ่งนะครับสามสองนะครับสามสามนะครับสามสี่นะครับสามห้า สามหกนะครับสี่หนึ่งนะครับสี่สองนะครับสี่สามนะครับสี่สี่นะครับสี่ห้านะครับสี่หกนะครับ ห้าหนึ่งนะครับห้าสองนะครับห้าสามนะครับห้าสี่นะครับ ห้าห้านะครับห้าหกนะครับ หกหนึ่งนะครับหกสองนะครับหกสามนะครับหกสี่นะครับหกห้านะครับแล้วก็หกหกนะครับ ดับสองตัวล่างนะครับ มาดูอีกใบครับผม ดับ สองตัวบนสองตัวล่างนะครับของอาจารย์สายธารน้ำใสนะครับ งวดที่แล้วก็ให้ดับผ่านนะครับผมมาดูงวดนี้นะครับผมงวดนี้ให้ดับบนนะครับ แปดเจ็ดนะครับสามเจ็ดนะครับสี่เก้านะครับเก้าเก้านะครับ เจ็ดห้านะครับสองห้านะครับหกสามนะครับหนึ่งสามนะครับแล้วก็ศูนย์หนึ่งนะครับดับสองตัวบนนะครับ มาดูดับสองตัวล่างนะครับผมเจ็ดหกนะครับ สองหกนะครับห้าสองนะครับศูนย์สองนะครับเก้าศูนย์นะครับสี่ศูนย์นะครับ หกสี่นะครับหนึ่งสี่นะครับแล้วก็แปดแปดนะครับ ดับสองตัวล่างนะครับงวดนี้ อาจารย์สายธารนะครับ มาดูอีกใบครับผม ดับร้อยบนนะครับผม งวดที่แล้วอาจารย์ของอาจารย์พิมมี่นะครับผมงวดที่แล้วให้ดับเก้านะครับแล้วก็ห้านะครับหวยออกศูนย์ห้าหนึ่งนะครับดับผ่านนะครับงวดที่แล้ว มาดูดับ งวดนี้นะครับผมดับร้อยบนนะครับงวดนี้ให้ดับหนึ่งแล้วก็เก้านะครับ ดับร้อยบนนะครับไม่มี มาร้อยบนนะครับหนึ่งแล้วก็เก้านะครับ มาดูอีกใบครับผมดับนินจานะครับผม ดู ดับ สองตัวล่างก่อนเลยนะครับ สองตัวล่างให้ดับมาศูนย์หนึ่งนะครับศูนย์ห้านะครับหนึ่งศูนย์นะครับหนึ่งหกนะครับ สองเจ็ดนะครับสองเก้านะครับสี่เจ็ดนะครับสี่เก้านะครับห้าศูนย์นะครับห้าหกนะครับ หกหนึ่งนะครับหกห้านะครับ เจ็ดสองนะครับเจ็ดสี่นะครับเก้าสองนะครับเก้าสี่นะครับสามแปดแล้วก็แปดสามนะครับงวดนี้ให้ดับสองตัวล่างนะครับ มาดูดับสองตัวบนนะครับผมดับสองตัวบนให้ดับศูนย์หกนะครับหกศูนย์นะครับ หนึ่งห้านะครับหนึ่งเก้านะครับสองสองนะครับสองสี่นะครับสามสามสามห้านะครับ สี่สองสี่แปด เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้านะครับ แปดศูนย์แปดแปดนะครับ เก้าสามเก้าเจ็ด หกสี่แล้วก็ห้าหนึ่งนะครับให้ดับสองตัวบนนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆ มาดูอีกใบครับผม ของโซยุสั่งดับนะครับผม งวดที่แล้วดับบนไม่ผ่านนะครับหวยออกศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่งนะครับไม่ผ่านนะครับงวดที่แล้ว ของดับโซยุ งวดนี้ให้ดับบนสองตัวมาศูนย์ หนึ่งนะครับศูนย์ หกนะครับ หนึ่ง เจ็ดนะครับหนึ่ง เก้านะครับสอง สองนะครับสอง สามนะครับสาม ห้านะครับสาม เก้านะครับสี่ ห้า นะครับสี่ แปดนะครับหก สี่นะครับหก เจ็ดนะครับ เจ็ด สามนะครับเจ็ด เจ็ดนะครับแปด ศูนย์ แปด เก้านะครับ เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หนึ่งนะครับดับสองตัวบนนะครับ มาดูดับสองตัวล่างนะครับดับสองตัวล่างให้มาศูนย์ หนึ่งนะครับ ศูนย์ เก้านะครับหนึ่ง ศูนย์นะครับหนึ่ง สองนะครับสี่ หนึ่งนะครับ สี่ เจ็ดนะครับห้า สี่นะครับห้า หกนะครับหก ห้านะครับหก เจ็ดนะครับเจ็ด ศูนย์นะครับ เจ็ด สี่นะครับเก้า สองนะครับเก้า หก สอง ห้า สอง เก้า สาม แปดแล้วก็แปด สามนะครับ มาดู ดับบนนะครับผมของแอดปกเขียวสั่งดับบนนะครับ งวดนี้ดับบนมานะครับหก หกนะครับ หก เจ็ดนะครับหก แปดนะครับหก เก้านะครับ หก ศูนย์นะครับหก หนึ่งนะครับ เจ็ด หกนะครับเจ็ด เจ็ดนะครับเจ็ด แปดนะครับเจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งนะครับ แปด หก แปด เจ็ด แปด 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 เก้า แปด ศูนย์แล้วก็แปด หนึ่งนะครับ เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า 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 ศูนย์แล้วเก้า หนึ่งนะครับ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 หนึ่งนะครับ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็หนึ่ง หนึ่งนะครับงวดนี้ดับสองตัวบนนะครับ งวดที่แล้วก็ดับผ่านนะครับ ดับของปกเขียวนะครับ ทั้งดับบนดับล่างนะครับผ่านหมดนะครับ มาดูอีกใบครับผม ดับผีเสื้อเทวดาให้โชคนะครับหรือดับพิฆาตนะครับผมงวดที่แปดสิบเก้านะครับ มาดูดับบนนะครับงวดนี้นะครับ งวดนี้ให้ดับบนมาเก้า เจ็ด หก เจ็ดนะครับเจ็ด แปด ศูนย์ แปดนะครับ หก สี่ สาม สี่นะครับสี่ ห้า เจ็ด ห้านะครับหนึ่ง สอง แปด หกนะครับ ห้า หก หนึ่ง เก้านะครับ สอง สามกับแปด เก้านะครับเก้า ศูนย์ สอง ศูนย์นะครับ สาม หนึ่งแล้วก็สี่ สองนะครับดับสองตัวบนนะครับงวดนี้ มาดูดับสองตัวล่างนะครับดับสองตัวล่างให้มาศูนย์ หนึ่งนะครับ หนึ่ง ศูนย์นะครับหนึ่ง หก หก หนึ่งนะครับ สอง เก้า สอง เจ็ดนะครับ เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด สี่ เก้ ก้าสี่ หนึ่งสี่ หกเจ็ด ห้าหก หกห้า ห้าศูนย์ เก้าสอง สี่เจ็ด สี่เก้า เจ็ดสอง หกเก้า หนึ่งสอง ศูนย์ห้า ห้าสอง ห้าสี่ สองสี่ สี่สอง สองสอง นะครับ ดับสองตัวล่างนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆ อาจารย์ให้ดับมา แปดสิบแปด ครั้งแล้วนะครับ ครั้งนี้ครั้งที่ แปดสิบเก้า นะครับผม หลุดบนมา เก้า ครั้งนะครับ หลุดล่างมา สี่ ครั้งนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับผม ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม กดติดตามนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้แจ้งเตือนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ